สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก อย่าเพิ่งรีบจากกันเซาเกตเผยวอลเกอร์เดินมาขอเลิกรับใช้ทีมชาติ แกเรต เซาเกตกุนซือของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่าคายวอลเกอร์นะครับแบ็คขวาจากทัพเรือใบสีฟ้าคือคนที่เดินมาขอเลิกเล่นทีมชาติกับแกเรต เซาเกตถึง2ครั้งด้วยกันและล่าสุดก็เพิ่งยิงประตูช่วยให้เสมอกับยูเครนด้วยสกอร์1-1เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางด้านแกเรต เซาเกตได้พูดว่าคายวอลเกอร์ ผมให้เครดิตเขาทั้งหมดและผมเคยบอกเขาเรื่องการอำลาทีมชาติมาแล้ว2ครั้งเขาขอเลิกเล่นทีมชาติหลังยูโรและหลังฟุตบอลโลกเขารักที่จะอยู่ที่นี่และเขาต้องการที่จะดำเนินต่อไปและตอนนี้เขากำลังคิดว่าเขาจะเล่นกับทีมชาติได้อีกนานแค่ไหนหากเรากำลังพูดถึงนักเตะระดับโลกในตำแหน่งของพวกเขา ในทีมของเราเขาคือหนึ่งในนั้นนี่นะครับเป็นคำพูดของทางด้านแกเรต เซาเกตที่ได้เผยว่า ทางด้านคายวอลเกอร์นะครับได้บอกกับตนนะครับ เรื่องการรับใช้ทีมชาตินะครับก็คือขอเลิกเล่นให้กับทีมชาติถึง2ครั้งด้วยกันนะครับและทางด้านแกเรต เซาเกตก็ได้ปฏิเสธคำขอนั้นไปถึง2หนด้วยกันนะครับเอาละครับมาดูข่าวที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับ CEO เรือยกย่องเป๊ปคือกุนซือที่อัจฉริยะเฟราน โซเรโนผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้พูดถึงเป๊ป กัวเดียล่าว่ามีความเป็นอัจฉริยะของวงการลูกหนังในปัจจุบันโดยเขาได้พูดว่า เขาเป็นอัจฉริยะนะเขาทำงานหนักมากเขาเป็นคนแรกที่มาถึงออฟฟิศและเป็นคนสุดท้ายที่กลับบ้านเขาค่อนข้างหมกมุ่นดังนั้นเมื่อเราแพ้เขาอาจจะเป็นคนที่พูดคุยด้วยได้ยาก เขาก็หายในชัยชนะจริงๆนั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับเหล่าผู้เล่นถ้าผมถามเขาว่ามีความลับไหมเขาจะบอกกับผมทันทีว่าไม่มีแค่ทำงานหนักทำงานหนักและทำงานหนักแต่แน่นอนว่าเขามีพรสวรรค์และมีความคิดที่สร้างสรรค์เราคว้า4แชมป์ผู้คนมากมายมีความสุขกับเรื่องนี้และร่วมแสดงความยินดีกับเรามันช่างเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเป็นทศวรรษที่ยอดเยี่ยมต่างหากทศวรรษของการทำงานหนักการคว้าแชมป์ UCL ถือเป็นสัญลักษณ์และสำคัญมากและช่วยให้แมนซิตี้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คนมากยิ่งขึ้นนี่เป็นคำกล่าวของ CEO ผู้บริหารระดับสูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้พูดถึงเป๊ป กัวเดียล่านะครับว่ามีความเป็นอัจฉริยะและมีความเป็นสุดยอดแห่งการคุมทัพเลยนะครับ มาดูข่าวที่3กันต่อเลยดีกว่ารุยปินโตแฮกเกอร์ผู้เปิดเผยข้อมูลทำเรือโดนข้อหา115 คดีถูกจับจำคุก4ปี นี่นะครับคือโฉมหน้าผู้ที่เปิดเผยข้อมูลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ รุยปินโตแฮกเกอร์ชาวโปรตุเกสเปิดเผยข้อมูลของแมนเชสเตอร์ซิตี้บนเว็บไซต์ฟุตบอลเล็ก และทำให้ทัพเรือใบสีฟ้าเจอตั้งข้อหาละเมิด Financial Fair Play มากกว่า 115 คดีโดยตอนนี้เจ้าตัวได้ถูกจับและถูกศาลในกรุงลิสบอนพิพากษาตัดสินลงโทษในข้อหาก่ออาชญากรรม9กระทงและเตรียมได้รับบทลงโทษจำคุกเป็นเวลา 4 ปี นี่นะครับคือโฉมหน้าของแฮกเกอร์ผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลของทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับมาดูข่าวที่ 4 กันต่อเลยดีกว่านะครับ เชียร์เลอร์ไม่แปลกใจเรืออยากได้เฟอร์กูสันอลันเชียร์เลอร์อดีตกองหน้าของนิวคาสเซิลได้เปิดเผยยืนยันผ่านสื่อ The Athletic ว่าเขาไม่แปลกใจเลยที่มีข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจเซ็นสัญญากับอีแวนเฟอร์กูสันหลังหัวหอกวัย 18 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับไบรตันไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ที่มีรายงานว่าแมนซิตี้เป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังจับตาดูเขาคงจะแปลกใจมากกว่าถ้าไม่เป็นเช่นนั้นคงไม่ใช่เรื่องน่าตกใจถ้าเฟอร์กูสันจะย้ายทีมครั้งใหญ่เป็นรายต่อไปจากไบรตันไม่ใช่ว่าผมหวังให้เขาเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเขาพัฒนาได้เรื่อยๆแบบที่ทำอยู่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนว่าในราคาที่เหมาะสมด้วยโดยเชียร์เลอร์เขาได้กล่าวต่อว่า เรากำลังตกอยู่ในยุคของกองหน้าที่คล่องตัวอเนกประสงค์และสร้างสรรค์ไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนที่ปรารถนาจะทำประตูในทุกสถานการณ์แต่เฟอร์กูสันมีสิ่งนั้นผมชอบความกระหายของเขาเขากระหายที่จะทำประตูแบบสุดๆนี่นะครับถ้าได้มายืนคู่กับเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่รู้ว่าประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยิงได้ถล่มทลายมากขนาดไหนเลยทีเดียวนะครับมาดูข่าวที่ 5 กันต่อเลยดีกว่านะครับ ดีแคนไลท์กองกลางอาร์เซนอลยกย่องโรดี้มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ดีแคนไลท์กองกลางของอาร์เซนอลยกย่องโรดี้มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือกองกลางที่เก่งที่สุดบนเวทีพรีเมียร์ลีกตอนนี้ ไลท์ได้ย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยราคาค่าตัว 105 ปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแม้มีแข้งแดนกลางหลายคนนะครับย้ายมาเล่นในลีกอังกฤษมากมายในช่วงที่ผ่านมาแต่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมองว่าโรดี้คือสุดยอดในเวลานี้เดี๋ยวเขาได้กล่าวว่าแน่นอนเลยว่าคนที่สำคัญในพรีเมียร์ลีกคือโรดี้เขาสุดยอดมากจริงๆ เขาเป็นนักเตะที่พิเศษวิธีการที่เขาทำให้แมนซิตี้ขับเคลื่อนคุณรู้เลยว่าเขาคือนักเตะระดับท็อปนะ นี่เป็นคำกล่าวของท่านดีแคนไลท์นะครับที่ได้พูดถึงโรดี้นะครับเรียกได้ว่า สุดยอดกองกลางจากทีมชาติอังกฤษนะครับมองว่าสุดยอดกองกลางจากทีมชาติโปรตุเกสคือนักเตะที่เรียกได้ว่ามีพรสวรรค์และมีความ perfect สุดๆณเวลานี้ในตำแหน่งกองกลางของพรีเมียร์ลีกนะครับไลท์เองนะครับก็เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และมีความเก่งกาจมากเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แอดมินก็แอบเสียดายนะครับที่แมนซิตี้นั้นอยากได้ดีแคนไลท์มาร่วมทัพนะครับแต่ว่าดีแคนไลท์ก็เลือกปฏิเสธและย้ายไปเล่นให้กับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ